จงใช้ชีวิตเหมือนเต่า ถึงแม้ว่ามันจะเดินช้า แต่มันก็ไม่เคยเดินถอยหลัง เดินหน้ามันไม่ได้อยู่ที่ขาอย่างเดียว มันอยู่ที่ใจด้วย ช้าๆปลอดภัย ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรือฟรีๆ ชีวิตไม่มี checkpoint ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังเสมอ ชีวิตไม่เคยเรียบง่าย ไม่งั้นเราคงไม่เริ่มมาร้องไห้ตั้งแต่ลืมตาดูโลก อย่าทำในสิ่งที่เรารู้ว่าถ้าทำไปแล้วต้องมานั่งเสียใจทีหลัง เหมือนคนเหล่านี้ กับรวม 5 บุคคลกรรมตามสนอง part ที่ 33 อันดับที่ 5 ตอนนี้มีใครตกอยู่ในสถานการณ์ถูกรุ่นพี่กลั่นแกล้งบ้าง เขาแกล้งและเขาชอบใช้เหตุผลว่าเอ็นดู แต่เราไม่ชอบ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะคำว่ารุ่นพี่มันค้ำคอ แต่น้องป.6 คนนี้จะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อวันที่ 30 สิงหาคมปีนี้ จังหวัดชลบุรี ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง อำเภอบางละมุง ตำบลหนองปลือ ณ เวลาเลิกเรียน มีเด็กชายอายุ 14 ปี เรียนอยู่ชั้นม.2 นอนแน่นิ่งกลางโถงทางเดิน ไม่ได้สติครูเล่าให้กู้ภัยฟังว่าเป็นเหตุการณ์เด็กทะเลาะกัน ก่อนเกิดเหตุรุ่นพี่ม.2 แอบไปปล่อยลมยางรถมอเตอร์ไซค์ของน้องป.6 ที่เขาต้องใช้ขับไปกลับระหว่างโรงเรียนกับบ้านทุกๆวัน ยางแบนตั้งแต่น้องก็ไปถามเพื่อนๆว่าใครเป็นคนทำ และมาทราบว่าคือรุ่นพี่คนนี้เลยเดินไปหา ซึ่งเขาก็กำลังจะกลับบ้านเหมือนกัน เก่งลมปานที่ปลายเท้า เตะเสยปลายคางรุ่นพี่ไปแบบเต็มๆ ถึงกับสลบนอนแน่นิ่งคาชุดพละ มูลนิธิกู้ชีพสว่างบริบูรณ์พัทยาต้องมาปฐมพยาบาล สะกิดลูบตัวยังไงก็ไม่ตื่น ใส่เฝือกอ่อนดามคอเพื่อความชัวร์ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลผู้ก่อเหตุป.6 ก็นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหน ดูขนาดแล้วคนละไซส์เลย S กับ XL ถึงน้องจะเตะเขาแรงจนเกือบไปอีเซไก แต่ก็นั่งดูและเป็นห่วงสำนึกผิด ทางโรงเรียนรอให้ผู้บาดเจ็บฟื้นก่อน และจะเรียกพบผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย ได้บทเรียนทั้งคู่ รุ่นพี่คนนี้ก็คงไม่ไปกล้าแกล้งใครอีก ส่วนรุ่นน้องก็น่าจะเข้าค่ายมวย เพราะเห็นศักยภาพตั้งแต่เด็กมีแต่คนถามว่าแล้วไปปล่อยลมยางเขาทำไม ความรุนแรงไม่ใช่ทางออก แต่ถ้าคุยดีๆแล้วขอแล้วเขาก็ไม่ฟัง ต้องทำอย่างไร บางคนอายุเยอะกว่า แต่วุฒิภาวะไม่ได้เยอะตาม ชอบคิดว่าแค่อาวุโสกว่า คนอื่นต้องเคารพและให้เกียรติ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ว่ามันมาได้โดยไม่มีเงื่อนไข เขาก็ต้องวางตัวเหมาะสมด้วย อันดับที่ 4อย่าดูถูกทุกอาชีพ เพราะทุกอาชีพนั้นมีบทบาทในสังคมทั้งสิ้น อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ เรื่องมันมีอยู่ว่าเจอริดแทนซี่ไปส่งพิซซ่าที่เต็นท์รถมือสอง F&R Auto Sales มูลค่า 42 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1,500 บาท พนักงานเต็นท์รถก็จ่ายด้วยแบงค์ 20 ดอลลาร์ 2 ใบ และ 5 ดอลลาร์อีก 2 ใบ เป็น 50 ดอลลาร์ เจอริดก็ขอบคุณและกลับไป แต่พนักงานเต็นท์รถกลับโทรไป complain กับร้านพาเลทพิซซ่าที่สั่งไปให้เจอริดกลับมาทอนเงิน ซึ่งโดยปกติแล้วในอเมริกาเราต้องให้ทิป ใช้หลักเกณฑ์ดังนี้ ถ้าสั่งพิซซ่าต่ำกว่า 20 ดอลลาร์ลงไป ทิปขั้นต่ำ 3 ดอลลาร์ ถ้ามากกว่า 20 ดอลลาร์ขึ้นไป ให้ทิป 10 10-15% ของมูลค่าพิซซ่าทั้งหมด แต่อย่าต่ำกว่า 5 ดอลลาร์ ซึ่งพี่เจอริดก็ขับรถกลับมาเพื่อทอนเงิน 5 ดอลลาร์กับเหรียญอีก 3 ดอลลาร์ หมายความว่าทางพนักงานไม่ยอมให้ทิปเขา แต่เขาก็ไม่ได้บ่นอะไร พนักงานชายก็พูดดูถูกว่าสุดท้ายนายก็ต้องกลับมาเอาเงินมาทอนฉันอยู่ดี เจอริดบอกโอเคแล้วใช่ไหม ขอโทษด้วยนะครับ พนักงานหญิงตะโกนประมาณว่ารีบไสหัวไปก่อนที่ฉันจะยัดเท้าเข้าก้นนาย เพื่อนนางก็หัวเราะกันใหญ่ พี่เสื้อลายตะโกนบอกทุกคนด้วยว่าโทรไปอีกทีและทำยังไงก็ได้ให้มันถูกไล่ออก แต่เหมือน1 ใน 5ของพนักงานเต็นท์รถเอาคลิปกล้องวงจรปิดในออฟฟิศไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต เพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้น เต็นท์รถนี้ถูกชาวเน็ตถล่มรีวิว1ดาว อย่าไปซื้อรถมัน ไม่ใช่แค่ 2-3 รีวิว 1,508 รีวิวครับ คอมเมนต์ว่าใครอยากถูกปฏิบัติเยี่ยงสัตว์มาที่นี่เลย รับรองไม่ผิดหวัง แทนที่จะแก้ไขหรือออกมาชี้แจงขอโทษ พวกเขากลับโทรแจ้งตำรวจว่าโดนใส่ร้ายหมิ่นประมาทเอาเข้าไปแต่หลังจากนั้นไม่เกิน 2 วัน เจ้าของเต็นท์รถที่ไม่ได้อยู่และไม่รู้เรื่องอะไร ต้องออกมาขอโทษจากการกระทำของลูกน้องตัวเอง ปรากฏว่าหนุ่มเสื้อฟ้าที่นั่งมุมซ้ายในกล้องไม่ใช่พนักงานครับ และน่าจะเป็นคนปล่อยคลิปเพราะรับไม่ได้เหมือนกัน ส่วนผู้หญิงที่บอกจะเอาเท้ายัดตูดก็ถูกไล่ออกทันที มีคนทำมีมออกมาด้วย หลังจากที่สั่งพิซซ่าก็ไม่มีใครมาซื้อรถอีกเลย เป็นรูปโครงกระดูกนั่งทำงาน ชาวเน็ตเปิดระดมทุนให้พี่ส่งพิซซ่าช่วยกัน donate ทิปคนละ 5-7 ดอลลาร์จนไปปิดยอดที่ 11,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 400,000 บาท เพื่อเป็นคำขอโทษแทนชาวมิสซูรีทั้งหมด อันดับที่ 3 ทุกวันนี้แท็กซี่อยู่ยากขึ้น เพราะมีแท็กซี่จำนวนหนึ่งปฏิเสธผู้โดยสารบ้าง โกงราคาไม่เปิดมิเตอร์บ้าง หรือรับแค่นักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น ทำให้คนอื่นๆพลอยซวยไปด้วย ผมอยากให้ทุกคนอย่าเหมารวม เพราะคนขับดีๆก็มีอีกเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่กับพี่โชเฟอร์คนนี้และคนหนึ่งสาวเจ้าของคลิปรายนี้เรียกแท็กซี่จากประตูน้ำไปเซ็นทรัลเวิลด์ระยะทางไม่ได้ไกลมาก แต่คนขับไม่ยอมกดมิเตอร์ แถมเขาไม่ยอมบอกแต่แรก มานั่งต่อรองราคาแบบเหมาตอนออกรถ สาวท่านนี้ก็สวนกลับทันที ถ้ามิเตอร์มันขึ้น 120 หนูก็จะจ่าย 120 แต่คันนี้มิเตอร์มันขึ้นช้า เอ้า แล้วมิเตอร์มันไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันทุกคันเหรอ แล้วพี่มาขับทำไม งั้น100ละกัน พี่ก็กดมิเตอร์สิ คนขับก็เลยจะคิดค่าเปิดมิเตอร์เลย 50 บาท และบ่นอีกว่าฝรั่งเขายังให้ตั้ง 300 เอ้า ก็หนูเป็นคนไทย อยู่กรุงเทพมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ก็น่าจะให้กันมั่ง ช่วยๆกันหน่อย เอ้า แต่พี่ไม่ช่วยหนูเลย ยังไงก็จะเอาราคาเหมาให้ได้ แล้วมาบ่นว่าโอ้ไม่น่ารับขึ้นรถมาเลย เห็นไหมว่าคนอื่นเขาไม่ไปกัน แล้วเกี่ยวอะไร สรุปแท็กซี่มีไว้รับต่างชาติอย่างเดียวหรือไง แล้วก็ไม่ใช่ว่าต่างชาติทุกคนจะยอมให้ฟันราคาหมดนะ เขาไม่ได้โง่ มีข่าวมีคลิปแจ้งเตือนต่างชาติเยอะแยะ โชเฟอร์รายนี้รู้ตัวว่าตัวเองถูกถ่ายคลิป แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีกลัวอะไรเลยด้วยซ้ำ ถ้าใครเจอแท็กซี่เสนอราคาเหมาจ่ายไม่ยอมเปิดมิเตอร์ แจ้งไปที่มูลนิธิผู้บริโภคได้เลย คนขับจะโดนปรับ 3,000 โดยแบ่งเงินให้ผู้แจ้ง 1,000 บาทต่อ 1 ครั้งที่เจอ ถ้าคนขับรายนั้นโดนถึง 3 ครั้ง จะถูกยกเลิกใบขับขี่โดยสารสาธารณะตลอดชีวิต เพื่อเป็นการช่วยลดคนไม่ดีในวงการแท็กซี่ และได้ค่าขนมด้วย ชี้ทางรวย อันดับที่ 2กล้าพูดเลยว่าผู้ป่วยติดยาเสพติดส่วนใหญ่เริ่มมาจากเพื่อนและคนรู้จัก คงไม่มีใครอยู่ดีๆก็อยากลองเสพ เว้นแต่มีคนชวนให้ลอง พอลองปั๊บเลิกไม่ได้ ก็เลยทำให้วนเวียนอยู่ในวงจรอุบาท แถมมีเพื่อนที่มีแต่จะยุไม่เคยจะห้าม ผมถึงเน้นเสมอว่าการเลือกคบคนนั้นสำคัญมากๆ ไม่งั้นจะลงเอยเหมือนพี่คนนี้ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาจังหวัดสระแก้ว มีคนแจ้งความคนหาย ลูกชายวัย 25 ปี หายออกจากบ้านไป 1 สัปดาห์ ไม่รู้ไปอยู่ไหนไม่สามารถติดต่อได้ บอกไว้แค่ว่าจะไปกินหมูกระทะกับเพื่อน และก็ไม่เจอเขาอีกเลย กลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุหรือเป็นอะไรไปหรือเปล่า ทีมสืบสวนสอบสวนก็เลยแกะรอยกล้องวงจรปิด พบชายที่หายตัวไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน ก็เลยตามตัวเพื่อนอีกคนมาสอบสวน สอบไปสอบมาเขายอมรับสารภาพว่าไม่ได้ไปกินหมูกระทะ แต่จะไปซื้อยาเพื่อเสพขับไปไกลถึง 50 กิโล ระหว่างทางดันทะเลาะกัน เพราะกดเงินลงขันแล้วหารกันไม่ลงตัว ก็เลยจอดซัดกันกลางถนนลูกรัง ไม่รู้ใครเชิงดีกว่า เพื่อนอีกคนชักมีดแทงคอไปหนึ่งที และวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ไม่หันกลับมามอง เพื่อนที่ซ้อนท้ายก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์และขับกลับบ้าน เอารถไปถอดทะเบียน และเอามีดก่อเหตุไปซ่อน ตำรวจเลยพาไปที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าอีกคนนอนเป็นศพอยู่ป่าข้างทาง กว่าจะมีคนมาพบก็กลิ่นโชยแล้ว เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า7หรือ10 วัน หน้าตาดูไม่ออกแล้วว่าเป็นใคร ครอบครัวยืนยันได้จากเพียงแค่เสื้อผ้าที่สวมใส่เท่านั้น ชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่รู้ คิดว่าเป็นกลิ่นปฏิกูลของสัตว์แถวนั้น ผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล เป็นคนที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตรู้จักด้วย เหมือนแม่ของผู้เสียชีวิตจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกของเขาติดยา และกล่าวหาว่าภรรยาเก่าเป็นคนอยู่เบื้องหลังการจัดฉากนี้ แต่ไม่มีหลักฐาน เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมันจะดีมากๆเลยถ้าผู้ป่วยติดยาหลอนและทำร้ายกับคนติดยาด้วยกันเอง ไม่ไปสร้างปัญหาให้คนอื่น แต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันส่งผลกระทบถึงระดับสังคม อันดับที่ 1 เวลาเราแกล้งใครก็ตาม การตอบสนองที่เราหวังก็คือ งง ตกใจ หรือหัวเราะ ไม่ใช่ไปทำให้เขารำคาญหรือโกรธ เพราะนั่นถือเป็นการแกล้งที่ไม่สร้างสรรค์ ยิ่งเป็นกับคนแปลกหน้า ไม่ใช่เพื่อนของเรายิ่งไม่ควรทำแทนเนอร์คุกวัย 21 ปี ยูทูบเบอร์สายแกล้งที่มียอดผู้ติดตามถึง 20,000 sub เคยแกล้งปลอมตัวเป็นรปภ.ห้าง ไปยืนกล่าวหาลูกค้าว่าแอบขโมยของบ้าง ล่าสุดเขาไปเดินป่วนคนไม่เลือกหน้าในห้างเวอร์จิเนียมอลล์ด้วยความที่เขาตัวสูงถึง 6 ฟุต 5 นิ้วหรือประมาณ 195 เซนติเมตร ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าสวนคืนเท่าไหร่ ตอนนั้นแอเลนโคลี่วัย 31 ปี เป็นพนักงานส่งอาหาร DoorDash ที่กำลังรับอาหารที่เพิ่งทำเสร็จไปส่ง ยืนอยู่หน้าร้าน Popeyes แทนเนอร์เดินเข้าไปเอามือถือจ่อหน้าโคลี่ แล้วเขาใช้ Google Translate พูดซ้ำๆว่า Hey Dips quit thinking about my twinkle ประมาณว่า เฮ้ยนาย เลิกคิดถึงแววตาของฉันได้ละ ออกไปในทางใจเกเร ซึ่งไม่รู้เป็นสแลงหรือสำนวนหรือเปล่า ใครรู้ช่วยเสริมที เขาก็บอกให้หยุดและอย่าถ่ายเขา แต่แทนเนอร์ก็ไม่สนใจและเดินตามเขาอยู่ดี โคลี่รู้สึกถูกรังควานและไม่ปลอดภัย แทนเนอร์ก็ตามกวนตีนไม่เลิก ชักปืนยิงขู่ไปเพียงหนึ่งนัด แต่นัดนั้นเข้าท้องโดนตับพอดิบพอดี ร่วงหามส่งโรงพยาบาล โคลี่ก็รอมอบตัวถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือยึดปืนไว้เป็นของกลาง ซึ่งเป็นปืนที่มีทะเบียนและถูกกฎหมาย แทนเนอร์รอดหวุดหวิดแต่ต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานเกือบอาทิตย์ ก่อนไปขึ้นศาลและก็จบสวยอย่างที่คิดแทนเนอร์แพ้คดีครับ ศาลตัดสินให้สิ่งที่โคลี่ทำเป็นการป้องกันตัวไม่มีความผิดโทษฐานใดๆ ตอนนักข่าวไปสัมภาษณ์ เขาบอกแค่ว่ายังไงก็อย่างนั้น แน่นอนแม่ของแทนเนอร์หงายการ์ดลูกฉันเป็นคนดี และไม่มีแม่คนไหนยอมแน่นอนถ้าลูกถูกยิง พ่อเขาก็ไม่พอใจเช่นกัน บอกคณะลูกขุนตัดสินไม่เป็นธรรม แค่แกล้งกันแค่นี้ต้องยิงเลยเหรอ ทั้งพ่อทั้งแม่ก็ยังคงสนับสนุนลูกของเขาให้ทำคลิปแกล้งต่อไป ขอใช้คำคมพี่เปานิดนึงขนาดปลายังสลิด แล้วทำไมคุณไม่สลด รอบหน้าสงสัยต้องลูกซองสลัก ทางเราชอบถามอะไรแปลกๆใน community หลายท่านงงว่าจะถามไปเพื่ออะไร เอาข้อมูลไปขายเหรอ แหมถ้าขายได้ก็ดีสิครับ แต่จุดประสงค์ที่เราถามก็เพื่ออยากเข้าใจความคิดและมุมมองของผู้ชม คอยเช็คสุขภาพจิตผู้ชมไปในตัว ซึ่งผู้ชมหลายท่านดูไม่มีความสุขทุกข์ร้อนใจมากพอสมควร และคงไม่พ้นเรื่องไหนได้นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแก้ที่ต้นเหตุ อย่าแก้ที่ปลายเหตุ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเสมอ เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ต้นคลิป อย่าทำอะไรที่คุณจะมานั่งเสียใจในภายหลัง ถ้าปีนี้เป็นปีที่แย่ไม่เป็นไร ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์กรรมตามสนองเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ได้ดูคลิปทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันใหม่ได้อีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู อย่าลืม Thai Can Doo สวัสดีครับ